สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อยก็มาเดรัมพี่น้อง มาบ้านพ่อลุงพ่อปู่ลุงพ่ออ้ายแม่ย่านะ กะ มาตลาดนัดเดรัมพี่น้อง คนคือมาช้าๆอยู่นี่6 โมงกว่า6 โมงครึ่งแล้วคนยังบ่ได้มาอยู่ ตอนนี้ก็6 โมง 21 นาทีเนาะ
So they got some nicer stuff. What do you think?
I don't think so. I come before. <laughs> Not for anything.
<sighs> Yeah, but maybe it came late in the day, or was it early?
Just early.
Early then.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อย มาเดอรัมพี่น้องมาหลายมื้อล่ะบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะอินเทอร์เน็ตก็บ่มี แล้วก็บ่สำบายนำมื้อที่ผ่านมาเนาะก่อนสิเฮ็ดวิดีโอ
Do you need a hand me pushing you up the hill?
Possible.
Okay, then.
I cannot walk fast. I tired. เมื่อยแฮงพี่น้องบ่สำบายแขนเจ็บ เจ็บแขนเนาะเจ็บแขนบ่สำบายแล้วก็ไข้แน่แล้วก็มาเดรัมพี่น้องมาเยี่ยมพ่อลุงพ่อลุงเราป่วยนะ I'm okay, Andy.
You're all right.
I walk first or you walk first? You too high. สูงแฮงพี่น้องเนาะ กะตอนนี้กะ หลังจากที่มาไปเยี่ยมเรามาเนาะพี่น้องก็สิไปหากินข้าวพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศไอ้ อันเดรัมเนาะอันนี้อยู่ในเมืองมาค่ำๆแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดเวียก ไอ้ตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าตัดเฟืองเขาเอิ้นหยังล่ะ ตัดต้นไม้นะคันหัวนะพี่น้อง เขาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอกข้อยเมื่อยแฮงพี่น้อง เมื่อยแฮงเนาะนี่ก็มันเป็นข่อยเบิ่ง Up the hill.
I guess it'll be a lot easier coming back down the hill then.
I think so. Where is restaurant then?
I'm looking at the video. Still not hot enough. Yeah.
Similar. Where? Jasmine.
ตอนนี้ข้อยก็ยังอยู่ภาคเหนืออยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้ไปกินข้าวอยู่หยังล่ะ อยู่ร้านอาหารจีนเขาก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอพี่น้องข้อยเมื่อยเมื่อยแฮงอีหลี เมื่อยอีหลีอีเหลือบ่ได้ entertain เลย <laughs> ตอนนี้ข้อยก็อยู่เดลัมพี่น้องยังอยู่เดลัมอยู่มาตั้งแต่วันเสาร์ ยามมื้อแลงพี่น้อง วันอาทิตย์ข้อยก็มา car boot sale อยู่เดลัมมันนะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านพ่อลุงพี่น้องนี่หลังบ้านพ่อลุง งานที่ข้อยเฮ็ดก็คือทำความสะอาด พื้นเนาะ พวกหญ้าพวกหยังหมู่บ้านเขาก็กวาด ตัดหญ้าเก็บคิงเบิดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเราเนาะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่พี่น้องเมื่อวานนี่ก็พากันไป เยี่ยมเราอยู่เนาะเราก็ จ่อยลงพี่น้องเราจ่อยลงแล้วเราก็เฒ่าลง เริ่มหลงหลงหลงลืมๆแล้วนะเริ่ม จำบ่ได้ละว่าจะเจ้าของ ยังหนุ่มอยู่นะพี่น้องว่าเจ้าของนี่70กว่าที่จริงเรา80 86พ่อลุงอะเรา86พี่น้องเอาถ่ายดอกไม้เนี่ย พ่อลุงอะเรา86แต่ว่า เราว่าเรา76ระหว่างสิ74หรือ76นี่ล่ะเราว่าเราหลงอะนะ เราก็เริ่มเฒ่าแล้วพี่น้องตอนนี้ข้อยก็ทำความสะอาดเพราะว่า เราอยู่ผู้เดียวนะพี่น้องเฒ่าอยู่ผู้เดียวเนาะ อันนี้ก็อยู่หลังบ้านหลังบ้านนะข้อยก็สิ ข้อยเฮ็ดเวียกแล้วล่ะ ข้อยก็ทำความสะอาดทางในเนาะ แบบว่าที่ข้อยเว้าให้ฟังอะล่ะเรา ตามที่ข้อยเข้าใจเลยเนาะเลือดออกก้นก็สิริดสีดวงอะนะในความรู้สึกข้อยนะพี่น้อง แล้วเป็นริดสีดวงแต่ว่าเลือดนั่นออกหลายแรงเนาะออกประมาณ คัน10%นี่ออกไป30%นะพี่น้อง เอาบ่แม่นคัน10% คัน100%ก็ออกไป30%น่ะนะประมาณนี้นะ เขาบอกว่าอิหยังนะ ไอ้10พาวพุ่นน่ะเนาะ10พาวหายไป3พาวพุ่นน่ะเนาะ ก็สิประมาณ30%ของ100%นั่นน่ะ หั่นล่ะ ก็ไปเยี่ยมเลาเมื่อวานเลาก็คุยรู้เรื่องอยู่นะพี่น้องคุยรู้เรื่องแต่ว่าก็ยังเลือดก็ยังออกอยู่ เวลาเราไปอาบน้ำอาบหยังเลือดก็ยังออกก็หมอเขาก็ว่า จักสิเฮ็ดจั่งใดนะ บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้องก็ ยังบ่รู้นะ ข้อยก็บ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดดอกข้อยก็มาจักมื้อแล้วนี่ มาตั้งแต่วันเสาร์ เสาร์นอนวันคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์คืนวันจันทร์มื้อนี้เป็นวันอังคารพี่น้อง มื้อนี้คงได้กลับตอน น่าสิได้กลับประมาณตอนบ่าย 3พี่น้องเพราะว่าวันพุธพ่อน้องเจสสิก้าเลาสิไปขายของนะ ก็เฮ็ด ข้อยก็เฮ็ดความสะอาดทางในเฮ็ดสวน พ่อน้องเจสสิก้าเลาก็ทาสี แล้วก็ซ่อมเล็กๆน้อยๆอยู่หน้าบ้านบ่แล้วจักเทื่อนะเพราะหยังเลาเฮ็ดเวียกช้าเนาะ <laughs> เลาเป็นคนละเอียดน่ะนะทาแล้วก็ไปแยงก่อนเดะพ่อน้องเจสสิก้าไปแยงก่อนแล้วก็มาทาอีกจั่งซี้เนาะ หั่นล่ะพี่น้องข้อยก็เมื่อยหลายเนาะข้อยก็เฮาก็บ่สำบายเนาะ ก็คือเรื่องของเรื่องอะนะพี่น้องข้อยก็เจ็บแขนอยู่อันตรงข้อศอกอะนะ บัดนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นเจ็บอยู่หม้องนี้เนาะยกแขนบ่ขึ้นนะพี่น้องคือจั่งนกปีกหัก ยกขึ้นนกก็บ่ขึ้นจั่งซี้เนาะ ข้อยก็เป็นอยู่หั้นประมาณ2มื้อ3มื้อแล้วข้อยก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอหรอกพี่น้องเพราะว่ามันเจ็บนะ เจ็บแรง <laughs> เจ็บแรงอะนะบ่ค่อยคือข้อยเว้าสู่ฟังหั้นล่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่แย่นะพี่น้องไอ้ผู้ใดกำลัง ประสบภาวะกำลังแย่อยู่น่ะมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะมันก็สิเป็น แบบแย่ๆมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาเนาะบ่จักลูกบ่จักผัวบ่จักรถบ่จักลุงบ่จักหยังหั้นนะสารพัดสารเพ ไอ้รุมเร้าเข้ามานะพี่น้องเจ้าของอีกนะเจ้าของข้อยสิเว้าให้ฟังพี่น้องข้อยก็บ่มีแนวตั้งกล้องดอกพี่น้องข้อยก็เอามือนี่ล่ะข้อยบ่ได้เอามา ข้อยบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมา ก่อนข้อยสิป่วยเนาะก่อนข้อยสิป่วยนั่นข้อยก็ถูกผีอำเด้พี่น้องเรื่องของเรื่อง เพราะว่าคันสมมุติว่าช่วงใดเราแบบว่าบ่แข็งแรงนี่มันก็สิมาเข้ามากวนโลดดอกพวกของหมู่นี้เนาะ มันก็มาอำข้อยบัดเทื่อนี้อั่นข้อย ก็บ่สนใจนะพี่น้อง <laughs> ข้อยบ่ได้สู้มันเดะแต่ว่าข้อยบ่ได้สนใจมันก็อำก็อำไปจั่งซี้เนาะข้อยก็นอนเฉยนอนเฉยมันก็หลับไปเลยจักหลับตอนใดบ่รู้เนาะบัดนี้ หลังจากหั้นก็ข้อยก็มาเจ็บแขน บ่สำบายมาหลายมื้อ บัดนี้ก็ รู้สึกว่ามีผีอีกล่ะฝันเห็นผีหรืออิหยังนี่ล่ะอีกข้อยก็ บ่ได้สนใจนะพี่น้องบ่ได้สนใจผีก็ผีอะนะ <laughs> ผีก็ผีอะนะแล้วก็แล้วไปจั่งซี้เนาะข้อยก็บ่ได้ไปสนใจมัน แล้ว เดือนสิงหาเนาะสิงหาทั้งเดือนนี่คือ เป็นเดือนที่แย่สำหรับข้อยมากๆเลยพี่น้องเรื่องแย่แย่ เกิดขึ้นตลอดเลยเนาะ เจสสิก้าก็ผ่าตัดแมทธิวก็อั่นหมอเขาไปตรวจก็ว่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นเลือดจางอะนะพี่น้อง อิหยังเนาะเขาว่าอิหยังเนาะภาษาอังกฤษเนาะ เลียเลียอิหยังซักหน่อย อิหยังวะ อิหยังนี่ล่ะเลือดภาวะเลือดจางนี่ล่ะมีเลือดจางหมอเขาก็ให้พวกวิตามินมากิน ไอ้ ก็อาจสิแม่นอยู่เพราะว่าแมทธิว ก็มีภาวะเลือดจางตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะข้อยก็มีภาวะเลือดจางตอนข้อยท้องแมทธิวก็ อิหยังวะเขาเอิ้นอิหยังวะ เมียนี่นะพี่น้อง อิหยังวะ <laughs> อิหยังวะมีเมียนี่ล่ะพี่น้องมีเมียมีเมียนี่ล่ะ อิหยังข้อยคิดบ่ออกพี่น้องมันมีเมียมีเมียนำหลังนี่ล่ะมีเมียนี่ล่ะ เป็นโรคเลือดอะนะพี่น้องเป็นโรคเลือด หั้นล่ะก็หมอก็ท่าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะก็หมอให้เริ่มมากินยา วิตามินบัดนี้ก็สิกินอาหารพวกที่มีเสริมธาตุเหล็กอะนะให้มันมีไอ้ ผีหลอกข้อยอีกแล้วบ่ <laughs> เมื่อคืนนี่ข้อยก็กลับมาแต่กินข้าวเนาะ ไอ้เสียงขวด คล้ายๆเสียงขวดแก้วนะกระทบกัน แกรกๆจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ถามน้องเจสสิก้าว่า อุ๊ย บ่แม่นหนูบ่ ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ มันก็แคกโพดแคกเหลือนะ อยู่ใกล้ๆนะ อยู่ในห้องนั่นล่ะ ข้อยว่าข้อยก็เลยบ่ได้สนใจ ข้อยก็นอน นอนไปก็บ่ได้มีอิหยังหรอก บ้านหลังนี้ก็นอนสบายดีอยู่หั้นนะพี่น้อง แต่ว่าต้องทำความสะอาดหลาย เพราะว่าลุงลาวอะอยู่ผู้เดียว แล้วก็ลาวบ่สามารถซ่อยเจ้าของ แค่ว่าซ่อยเจ้าของก็ซ่อยได้อยู่นะ กินข้าวกินน้ำจั่งซี้นะ แต่ว่าลาวหั้งทำความสะอาดบ่ได้จั่งซี้เนาะ แต่กี้ลาวก็สามารถทำความสะอาดสวนโน่นนี่นั่นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ลาวเฮ็ดบ่ได้แล้วนะ ลาวก็บ่ได้เฮ็ดหยังอะนะ นั่งแล้วก็กิน กินข้าวกับแม่ย่าก็สั่งออนไลน์มาให้ลาวเนาะ สั่งอยู่ไอ้อิหยังล่ะ ออนไลน์ แล้วเขาก็มาส่งให้นะ ลาวก็ไปรับเอาอยู่ประตู แล้วก็มาใส่ตู้เย็นลาวไว้จั่งซี้เนาะ ตอนนี้ลาวเข้าโรงบาลได้ 3 อาทิตย์แล้วมั้งพี่น้อง 3 อาทิตย์ ตั้งแต่เจสสิก้าไปฮอลิเดย์พู้นพี่น้อง หลังจากเจสสิก้าไปฮอลิเดย์ หลังเข้าโรงบาลพร้อมกันนั่นล่ะว่าซั่นซะ หรือเข้าก่อน เข้าพร้อมกันนี่ล่ะพี่น้อง ประมาณเข้าพร้อมกัน เพราะว่าตอนที่พ่อลุงลาวเข้าโรงบาลนั่น ลาวก็โทรมาหาแม่ย่า แม่ย่าก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดนะ แม่ย่าก็กลุ้มใจคือกันน่ะ แนมเบิ่งทรงพี่น้อง <laughs> กลุ้มใจคือกัน เพราะว่าลาวก็หลายเรื่องเนาะ คันสมมุติว่าเกิดเรื่องกับครอบครัวข้อย มันก็ส่ำเกิดเรื่องกับลาวจั่งซี้เนาะ ลาวก็กลุ้มใจนะ หลายเรื่องเนาะ ทั้งอ้าย เพราะว่าลาวก็เป็นคนดูแลทั้งเบิดเนาะ บ่ว่าสิเรื่องอาหารการกิน โรงบาล โรงหมอ ทุกสิ่งอย่างแม่ย่าเป็นคนรับผิดชอบหั้นนะพี่น้อง รับผิดชอบในที่นี้หมายถึงว่าสั่งอาหาร แต่ว่าเงินทองน่ะเป็นของพ่อลุงเนาะ เพราะว่าลาวมีเพนชันหั้นนะ เพราะคนแก่อยู่นี่เขาก็มีเพนชันนะพี่น้อง มีเงินหลวงเขาดูแลเนาะ ลาวก็ตอนนี้ก็ 80 86 86 แล้ว ลาวก็ค่าหมอค่าหยังก็บ่ได้เสีย เพียงแต่ค่าซื้อแนวอยากแนวกินนะพี่น้อง แล้วก็อิหยังละอีก ก็ค่าน้ำค่าไฟประมาณนี้นะ แต่ว่าลาวก็มีเพนชัน ลาวก็อยู่ได้นะ สำหรับส่ำนี้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ ลาวเกิดซ่อยเจ้าของบ่ได้อีหลีน่ะนะพี่น้อง บ่สามารถสิ คล้ายๆว่านอนติดเตียงอะนะ อาจจะได้ขายบ้านหลังนี้นะพี่น้อง ขายบ้านหลังนี้แล้วก็ไปจ่ายค่าโรงบาล ค่าอยู่ค่ากิน ค่าคนพยาบาลเขาดูแลนะพี่น้อง คันก็ถ้าเบิ่งซะก่อนนะว่าสิฮอดมื้อนั้นบ่ แต่ว่าตอนนี้แม่ลาวก็ยังสามารถซ่อยเจ้าของได้อยู่ แล้วก็แม่ย่าลาวเป็นดูแลจั่งซี้เนาะ ก็ถ้าเบิ่งฮอดมื้อนั้นก็ต้องได้ขายบ้านหลังนี้ แล้วก็เอาไปให้ลาวดูแล หรือว่าคันลาวยอมให้พวกข้อยดูแล ไปอยู่ใกล้ๆกัน ข้อยดูแลก็ได้นะพี่น้อง ก็บ่มีปัญหา แต่ว่าตัวลาวเองนะ ลาวสิยอมบ่นะพี่น้อง ตัวพ่อลุงนะ ลาวสิยอมให้ไปบ่จั่งซี้นะ แล้วมื้อนี้ก็อากาศดี มื้อวานนี้ อิหยังล่ะ ไอ้คล้ายๆฝนตกรินอยู่นะพี่น้องครึ้มๆแต่ว่ามื้อนี้แดดออกดีอยู่ บรรยากาศตะกี้แถวนี้ขึ้น วีดเบิดเด้พี่น้องขึ้นหญ้ามันขึ้นนำอันซอกหินจั่งซี้เนาะ เบิ่งเราบ่ได้มาเบิ่งสวนเราก็ยัง <laughs> ปลูกดอกไม้งามอยู่ของข้อยนะพี่น้อง ข้อยปลูกดอกไม้บ่ได้เรื่องเลยจั่งซี้เนาะ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศเนาะ นี่ล่ะบรรยากาศอยู่เดรัมพี่น้อง อยู่นี่ก็ประมาณห่างกับทะเลอยู่ประมาณไมล์หนึ่ง ไมล์หนึ่งก็สิประมาณกิโลกว่าๆล่ะพี่น้อง ห่างจากไอ้ทะเลอยู่ประมาณโลกว่าเนาะ คันแม่นไปทะเลเนาะเพราะว่าอันแม่ย่าเลาเคยพาไปอยู่แต่ว่าบ่แม่นชายหาดแต่เป็นทะเลอัน เป็นทะเลจั่งใดล่ะเป็น เหวๆนะพี่น้องข้อยบอกบ่ถูก เป็นเหวๆนะแต่ว่าไปโดนแล้วล่ะจนหลงล่ะ มาเที่ยวนี้ก็บ่ได้ไปเที่ยวเด้พี่น้องข้อยก็มาเฮ็ดแต่เวียกเนาะข้อยก็เลยเมื่อยพี่น้องข้อยก็เลยเมื่อยแรง <laughs> เฮ็ดมามื้อแรกก็จนยกแขนบ่ขึ้นเนาะ ยกแขนยกขามันเมื่อยหลายก็จนนอนบ่หลับพี่น้องมันเจ็บหั้นนะเจ็บปวดนวดทานะ ล่ะพี่น้องมารายงานตัวให้ท่านผู้ชมที่คิดฮอดข้อยเนาะบัดหามีคนคิดฮอดเนาะเจสสิก้าก็ ดีขึ้นแล้วเนาะ วันที่5นี่ก็เปิดเทอม บัดนี้ค่าอันนั้นก็อีกเด้พี่น้องค่ารถเมล์นะพี่น้องตั้งแต่อันม.1ฮอดม.5ก็คือ Year 7ฮอด Year 11น่ะ ก็ขี่รถฟรีเนาะคือตอนนี้แมทธิวก็ขี่รถฟรีแต่ว่า ตอนนี้เจสสิก้าขึ้น Sixth Form เนาะคันแม่นเว้าบ้านเราก็วิทยาลัยเนาะเรียน Sixth Form อีก2ปีจั่งจะไปเรียนมหาวิทยาลัยได้พี่น้อง ค่ารถนั่น5 week เนาะ5 week หรือ4 week 5 week บ่90ปอนด์พี่น้องค่าเรียนน่ะแพงแรงโอ๊ยค่ารถแหม ค่ารถน่ะแพงแรงแต่ว่าค่าเรียนน่ะฟรี แต่ว่าบ่ได้ฟรีเบิดซุคนเดะพี่น้องไอ้ Sixth Form นี่ก็ได้เนาะก็ฟรีเป็นบางคนคือกันน่ะนะบางคนก็บ่ได้ฟรีข้อยถามพ่อเจสสิก้าเดะจักมันจริงแท้แน่นอนส่ำใดข้อยก็บ่รู้เลาว่า บางคนก็บ่ได้ฟรีเดะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเอาเหรอข้อยก็เลยรู้นะ เจสสิก้าก็ผลเกรดออกมาแล้วเนาะก็ได้ A บวกเนาะ ดีมากเพิ่นนะพี่น้องดีมากๆเนาะ ก็ถามว่าอันสอบผ่านบ่ล่ะลูกแม่ย่าว่าอุ้ยดีมากดีมากแม่ย่าเลาก็ให้รางวัลหลานเลา100บ่ เจสสิก้าอันก็อัน ได้เท่าใดล่ะคันสมมุติว่ามีเก้าตัวบ่ คล้ายๆว่ามี A เก้าตัวเจสสิก้าได้ประมาณ ได้เจ็ดตัวขาดไปสองตัวนะ เลาว่าดีได้ดีดีแรงดีแรงเพิ่นว่าข้อยบ่รู้ดอกดีส่ำใด <laughs> ก็บ่รู้ดอกดีส่ำใดเพราะว่าเขาบ่ได้ไปเคี่ยวเข็นลูกหั้นนะพี่น้อง เรื่องเรียนเรื่องหยังเขาบ่ได้ไปเคี่ยวเข็นข้อยบอกไว้เลยว่าตั้งใจเรียนก็พอเขาว่าจั่งซี้ ตั้งใจเรียนก็พอบ่คันมันออกมาส่ำใดก็ส่ำนั้นเขาว่าจั่งซี้เขาบ่ได้แบบ ได้ไปเคี่ยวเข็นพาไปเรียนพิสงพิเศษอิหยังจั่งซี้นะเขาบ่ได้ไปเฮ็ดจุดนั้นนะใครแหน่เด็กน้อยมันก็รับผิดชอบของเขาเองนะพี่น้องเขามีความรับผิดชอบของเขาเองว่าอัน เขาจะเฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใดสอบจั่งใดจั่งใดเนาะแมทธิวก็บ่แม่นขี้ร้ายเดะพี่น้องแมทธิวก็เก่งคักคือกันหมายถึงว่าบ่ได้เก่ง top ของโรงเรียนบ่ได้เก่ง top ของห้องแต่ว่า เก่งเก่งพอได้น่ะนะพี่น้องเขาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะอยู่นี่เขาเก่งส่ำนี้เขาก็ดีแล้วจั่งซี้เนาะเพราะว่าเราบ่ได้ไปเร่งรัดบ่ได้ไปเคี่ยวเข็ญให้ลูกได้ไปแข่งกับไผนะพี่น้องก็เขาก็มีความรับผิดชอบของเขาเองเขาก็บ่ได้เร่งลูกหั้นนะว่าต้องได้ส่ำนี้เด้อส่ำนี้เด้อเพียงแต่ข้อยว่าอุ๊ยเฮ็ดให้มันได้เต็มบ่ได้บ่อิหยังจั่งซี้นะแบบคล้ายๆเว้าเล่นเว้าหัวไปจั่งซี้นะแมทธิวก็ว่าโอ๊ยบ่มีไผได้ปานนั้นดอกแม่เพิ่นว่าจั่งซี้นะก็ท่าเบิ่งพี่น้องอนาคตมันบ่แน่ดอกบางคนเรียนเก่งๆอนาคตบ่ประสบผลสำเร็จก็เยอะแยะเนาะบางคนเรียนขี้ร้ายขี้ร้ายแต่ว่าการใช้ชีวิตเขาประสบผลสำเร็จก็เยอะแยะแล้วแต่เนาะคือข้อยนี่ล่ะขี้ร้ายท้ายเป๋ก็ถือว่าวาสนาก็ถือว่าโอเคอยู่จักหน่อยหนึ่งอยู่นะพี่น้อง <laughs> หน่อยหนึ่งก็เอาล่ะพี่น้องเขาบ่ได้เอาหลงเอาหลายดอกเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ่ว่าไผสิมีเงินอยู่ในกระเป๋าน้อยกระเป๋าหลายสุดท้ายแล้วก็มีแค่กินอิ่มนอนหลับเนาะมีหม้องอยู่อาศัยแค่นี้ล่ะพี่น้องที่คนเราต้องการนะพี่น้องถึงสิมีเงินหลายปานใดสุดท้ายแล้วก็ไปฝากไว้ธนาคารเบิด <laughs> เนาะคนมีเงินน้อยก็ใช้ส่ำเก่าพี่น้องไปซื้อใช้ส่ำเก่าก็คือไปหาซื้ออยากซื้อกินซื้อของที่มันจำเป็นอิหยังประมาณนี้นะเราบ่จำเป็นสิหาเงินได้หลายไปฝากไว้ธนาคารพอตายไปลูกเต้าก็แย่งกันฆ่ากันตายจั่งซี้เนาะพี่น้องหรือเผลอๆยังบ่ตายซ้ำลูกเต้าก็มาแย่งกันแล้วจั่งซี้นะจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ